โย โอ้ย บ้านมาละ สวัสดีครับ วันนี้ผมมากินข้าวกับห้อง ไม่มีอะไรมาก แค่อยากให้ทุกๆ คนเข้ามาส่อง อ๋อ วันนี้กินข้าว ไม่ใช่ข้าวดิ เป็นส้มตำทั่วบ้าน ส้มตำนั้นมาจากแม่ครูสงกรานต์ อ๋อ วันนี้ก็ไม่รู้อะไรที่ผมต้องการ วันนี้มากินส้มตำกับเพื่อนทั้งห้องกันทุกวัน อ๋อ หมดแล้วแหละ ไอ้บ้านมาต่อฮะ ก็ต่ออะไรอะ
ต่อใกล้ๆ ใกล้ๆ หน่อย ถือหน่อยนะ ถือ
Yeah อ่าฮะ Yeah B flow Yo
มาว่ะ
เฮ้ย ถ้าว่างๆ แนะนำให้ดูครูหนึ่งปากิ๋นปาแอ่วปาม่วนนะครับ ดูดีๆ นะครับ อย่าเพิ่งทัก แค่กดไลค์และ Subscribe เมื่อกี้ลิ้นพันกัน เอาไม่เป็นไรครับ เราก็ซักไซ้แล้วเราก็มาใหม่ ตอนนี้คือแรปแม่งโคตรจะลื่นเลยฮะ ไปเรื่องอื่นแล้ว ตอนนี้ไปเรื่อยแล้ว คิดไม่ออกแล้ว
เอาลงท้ายไปกิน ลงท้ายไปกินเลย ชมเลย
สัก
ปิดแล้วก่อน
คิดว่าใครออกคือตัน
และตอนนี้แรปไม่รู้จะแรปอะไร และตอนนี้ขอจบรายการเถอะครับ สวัสดีครับทุกท่าน ขออนุญาตไปกินส้มตำต่อ